สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่พาน้อง บายตึกเจีย CHANNEL พาพี่พาน้องมาเบิงมันครับ อยู่บ้านภูเงินนะครับ อยู่ภูเงิน ตำบลภูเงิน อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นไร่มัน ดินภูเขาไฟครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ ในเป็นจังใด วันนี้ก็สีได้ขุดแล้วครับพี่น้อง ดูสังเกตดินนะครับ สังเกตดิน ที่เห็นมันแตกนะครับ เห็นไหมครับ ดินที่มันแตก อันนี้คือต้นมันนะครับ ที่มีรอยแตกอยู่นี่ครับ นี่ก็คือหมายความว่าที่มันแตกเนี่ย ก็คือหัวมันลงหัวเลยครับ แตกหลายเนี่ย ปรากฏว่าหัวนี่บ่แม่นเล่นๆ นะนี่ครับพี่น้อง หัวอาจจะใหญ่ครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตเบิ่งนะครับ รอยแตก รอยแตก นี่ก็เหมือนกันนะครับ ครับ คันมันลงหัวแล้วเนี่ยนะครับ ดินมันจะแตกออก ยิ่งแตกแฮงเนี่ยนะครับ ก็หมายถึงว่าหัวละใหญ่ หัวใหญ่หลายนะครับ เนี่ยนะครับ รอยแตก นี่ อันนี้บ่เท่าใดครับ ว่ามาเบิ่งตัวนี้ สิโกยเบิ่งก็บ่ได้ บ่มีน้ำล้างมือ <laughs> ครับ นี่นะครับ วิธีสังเกตว่ามันลงหัวหรือยัง ว่าหัวใหญ่หรือหัวน้อยได้ครับ ที่ดูเบื้องต้นภายนอกได้ก็คือว่าเฮาเบิ่งที่ดินเนี่ยนะครับ มันแตกครับ แตกออกนี่ปรากฏว่าหัวมันแทงออกครับ เริ่มใหญ่แล้วครับ สังเกตง่ายๆครับ วิธีสังเกตหัวมัน ว่ามันใหญ่หรือน้อยครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากพี่แม่พี่น้องให้ประมาณเท่านี้แหละครับ ประมาณเท่านี้ เนี่ย ตัวนี้ อู้ย พี่น้องเอ้ย เนี่ยนะครับ มันนี่ก็คือ ระยอง 81 นะครับ ระยอง 81 จะถอนวันเดือนกุมภาเนี่ยนะครับ ประมาณเดือนกุมภาเนี่ยก็ได้ถอนแล้วนะ เดือนกุมภา มีนา นะครับ อันนี้ก็เดือนพฤศจิกา 2563 แล้วนะครับ ก็น่าจะได้ถอนนู่นละ กุมภา มีนานะครับ ต้นก็สูงอยู่ครับ ปีนี้อาจจะโอเคอยู่ เบิ่งสภาพนี่ชื่นใจ ครับ ชื่นใจอยู่ นี่ครับ ฝากพี่น้องไว้นะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกับบายตึกเจีย CHANNEL ด้วยนะครับ นำเสนอผลงานการเกษตรมาให้พี่น้องได้ชมครับ ขอบคุณครับ